สวัสดีค่ะทุกคน ตกมาเลยค่ะตกมาเลย
น่าทำอะไรอ่ะ
น้อง มองหน้าแม่ทำไม ทำไมเหรอคะมันก็เลยดูมืดมืดนิดนึง สวัสดีค่ะทุกคน เจมาสวัสดีก่อนแล้วสวัสดีพี่ๆก่อนสวัสดีค่ะป๊าป๊าสวัสดีก่อนสิคะ สวัสดีค่ะตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปจังหวัดประจวบ
คีรีขันธ์ตะวันโด่ง
คีรีขันธ์แต่ไม่ได้ไปหัวหินนะคะวันนี้เราจะไปที่ บ้านกู่ใช่ไหม
ใช่ครับบ้านกู
ใช่บ้านกู่ไหม
ไม่ที่เราจะไปมันชื่อโรงแรมบ้าน
ทะเล
ทะเลหวาน
บ้านทะเลหวานค่ะ
เป็นหาดส่วนตัวด้วย
เป็นหาดส่วนตัวราคาย่อมเยาเดี๋ยวเราจะเดินทางแล้วจะถ่ายคลิปไปเรื่อยๆว่าเราเดินทางไปทางไหนแล้วจะบอกว่าไปตรงนี้มีอะไรดีๆหรือที่โรงแรมมีอะไรดีเราไปเจอกันอีกทีระหว่างทางพักนะคะตอนนี้ขอเดินทางก่อนนะคะ นี่ก็คือเส้นทางที่เรากำลังเดินทางไปประจวบคีรีขันธ์นะคะเราถึงเราถึงไหนแล้วนะคะ
บางเลน เส้นบางเลน
บาง เส้นบางเลนนะคะ
กำลังมุ่งหน้าเข้ากำแพงแสนแล้วเข้า
อืม โอเคค่ะเราเดินทางกันต่อไปนะคะ ตอนนี้เราแวะเช็คลมยางนะคะเจมบอลเจอเพื่อนเจอเพื่อนเนาะ เพื่อนดุจังเลยอ่ะ ดุมาก เจ๊ โอ้ยฝนตก ฝนตกบรรยากาศก็ดีเนาะ
น่าทำอะไรอ่ะ
นอนสิคุณจะทำอะไรอ่ะ จะทำอะไรฝนตกแล้วทำอะไร
นอนไง ทำอะไร
นอนกอดกันเหรอ
อ่า
แต่ตอนนี้หิวแล้วอ่ะ
เจมบอลไม่เกี่ยว
ทำไมอีกอ่ะ
ไม่เกี่ยว
ไปหาป้าไป
เจมบอลไม่เกี่ยวไม่ต้องมาเลย
ไปเลย อยากนั่งกับป้ามั้งก็รักป๊าป๊า
ตาไม่ว่ารักเจมบอลเปล่า
ตอนนี้ก็เป็นเวลา
ห้าโมง
ประมาณ
ห้าสิบเจ็ด
ห้าโมงห้าสิบเจ็ด สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีเกือบหกโมงแล้วฝนก็ตกตลอดทางเลยค่ะตอนนี้เราเข้าที่เข้าเขตประจวบแล้วเหลืออีก ประมาณเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบโล
เจ็ดสิบกว่ากิโลค่ะ จะถึงที่พักนะคะ ตอนนี้ถ้าอยู่กรุงเทพหรือนนทบุรีเวลานี้ยังไม่มืดแล้วค่ะ แต่ตอนนี้มีฝนตกค่ะ มันก็เลยดูมืดมืดนิดนึง เหลืออีกหกสิบกิโลแล้วค่ะใกล้จะถึงแล้วค่ะ เรามาดูว่าเจมบอลอยู่ยังไงกันบ้างตอนนี้ ยังไงเนี่ย
ตูด
นั่งทำอะไรอยู่ ใกล้ถึงแล้วรออีกหน่อยนะ
เหม็นตูดหมา
อยู่ไหมลูก อยู่ไหมทำตาหวานเชื่อมเลยอะ
คุยด้วยทำไมไม่พูด พูด
วันนี้ถึงที่พักก็คงประมาณเวลาสักเกือบหนึ่งทุ่มอ่ะ ถ้าเร็วสุดก็หกโมงกว่ากับทุ่มมาตีไปทุ่มหนึ่งเลย ก็ถึงที่พัก เดี๋ยวดูก่อนว่าฝนตกไหมหรืออะไรไหมเราจะดูแล้วเราจะรีวิวได้หรือเปล่านะคะ แต่ในห้องนอนน่าจะรีวิวได้ แต่ข้างนอกไม่แน่ใจมันมืดแล้วอะเนาะ ถ่ายในห้องไว้ก่อนแล้วกันพรุ่งนี้เช้าเราก็ค่อยมาเริ่มรีวิวใหม่
Oh, yeah. Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay, even if we run late. This morning, let's take our time. Everybody needs a break, right? Sometimes I wait for just an hour more. What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask for much. All I want is sleeping on a Sunday. The morning can put the day on hold. And if we want a sun ray, you know we can pull it from the window pane. We can save our energy for harder days. Stay a minute or just wait until Monday. Can we just stay in bed and watch the world go
อ้าวชน
พระอาทิตย์มันจะขึ้นตอนกี่โมง
by? What a long night. Week was dragging by.
พระอาทิตย์ก็เริ่มขึ้นแล้วล่ะมันสว่างแล้ว
Deserve a morning for myself and I.
ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงพอดีเลย หกโมงเช้าเลย กับบรรยากาศ ตรงนี้เขาเรียกว่า
Proud of my work, I turned it around.
เอ่อ
Burning the fuse, I don't wanna burn out.
อำเภอทับสแก แต่ว่าหาดยังไม่แน่ใจว่าเรียกว่าหาดอะไร แต่
นี่ก็คือบ้านทะเลหวาน
บ้านทะเลหวานใช่
รีสอร์ทเล็กๆแต่น่ารัก
อือฮึ
เจ้าของก็ดูแลดี เป็นกันเองเมื่อคืนก็มานั่งคุยกันเกือบเที่ยงคืน คุยเหมือนญาติผู้ใหญ่ญาติพี่น้องคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
ทำให้เรารู้สึกว่าไม่เหงาแล้วก็รู้สึกอบอุ่นดี
เวลาแต่ เวลาจะหนู ไปเร็วขอจับหน่อย ขอจับหน่อยได้ไหม <laughs> อยากเล่นเหรอ มาเร็วขอจับหน่อยเร็ว ขอจับหน่อยขอจับหน่อยเร็วๆมาให้จับซะดีๆ สวยไหมครับโหดูเขาตอนนั้นสวยจังเลย นู่นก็เรือหาปลานะครับกำลังจะเข้าท่าแล้ว ว่าไง นั่งเต็มตูดเลยเหรอเราอะ ฮะ ว่าไง ว่าไง นั่งเต็มตูดเลยเหรอ อ่าอันน่ะอันน่ะอันน่ะมาหยอกเหรอหยอกเหรอ <laughs>
Stay a minute or just wait until Monday.